มาทาสิอาบน้ำแล้วสบายตัวไหม อาบน้ำแล้วสบายตัวไหม อาบน้ำแล้วสบายตัวไหมเจ้าหนูจมูกดำ เป็นเหมือนกับว่าเขาจะพัดขนนะพี่น้อง สวัสดีจ้า อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดี FC กันเลย สวัสดีพี่น้องป้องไป สวัสดีพี่น้องป้องไป อาบน้ำให้ ญี่ปุ่นอาบน้ำให้เขา อิจินอนญี่ปุ่นอิจิ เนี่ยเขาออกมาเบิ้งมานั่งจอบเบิ้งไก่พี่น้อง นั่งจอบเบิ้งไก่ ด้านหลังนี่มันถ้าลมโชยเข้ามามันก็จะเย็นนะคะด้านหลังด้าน หลังบ้านพี่น้อง ยายบนก็เลยมานั่งเล่นอยู่ทางหลังบ้านเป่าพัดลมก็ฮ้อน ว่ามันฝนสิตกบ่ตกพี่น้องบ่ตกคือเก่า แล้งคักข้าวก็เหี่ยวเบิดแล้ว บางหันมาตั้งแต่อัน เปียวอัน ผักตบชวามาใส่บ่อใส่ อ่างเลี้ยงหอยแล้วก็เลยกินข้าวแล้วก็เลยนอนพี่น้องเมื่อยหลาย เปิดพัดลมนอนหูเมื่อขึ้นเอา มันสิบ่าย3 โมง4 โมงแล้วตัวนี้แดดก็ยังร้อนอยู่ เนี่ยบนล่างรถ เอาผักตบมาแล้วล้างผักตบล้างหยังใส่บ่อแล้วก็เลยล้างรถล้างหยังแล้วก็อาบน้ำให้น้องแมวพร้อม อาบน้ำให้น้องแมวพร้อมเพราะว่าเขานอนน้ำแย่บนเด้เลยบ่อยากให้เขาคันบ่อยากให้เขาสกปรกพี่น้อง ง่วงไหม บ่ใครได้อยู่นำเขายามเว้นไปหันไปนี่ก็บ่ใครได้อยู่นำเขายามคืนเขาก็นอนนำตลอด ยายบนกับมื้อนี้นะคะเฮ็ดคลิปทักทาย พี่น้องไป2คลิปแล้วล่ะ เอาเรื่องถ่ายทอดเรื่องราวนำเสนอเรื่องราวตัวเองนั่นแหละพี่น้อง การเป็นอยู่เนาะ ชีวิตประจำวันไปใส่มาใส่แน่จังซี่นะ เบิ่งตาบวมเบิดนอนตื่นใหม่เด้พี่น้องยายบนนอนตื่นใหม่บ่เห็นหนหูตามัวตาฟางเบิดเอาโลด นั่นนั่นนั่นฟังเฮาพี่น้องฟังเฮา <laughs> นี่ล่ะได้เว้าได้ด่าได้ฮ้องได้ด่ายามมื้อเช้าตื่นขึ้นนี่ก็ เวลาเฮากู้บ่อนนอนเนาะเฮาเก็บที่นอนนี่เขาสิโอ้ยแล่นกระโดดจากที่นอนแล่นกระโดดขึ้นหลังตู้ หยอกกันกับอันอิจิบางเทื่อก็ของตกดังมะเร็งเฮงห้างพี่น้อง ก็ได้ด่ากัน เราไปข้างนอกก็แม่น หมาบัดนี้เอาแม่นหมาสองตัวน่ะ ไอ้บุญมีกับไอ้เจนนี่แม่กับลูก ไปกินข้าวไปกินข้าว กินข้าวเบิ่งหูสั้นสองร่อง <laughs> เขาฟังเฮานะพี่น้องเขาฟังเฮานะ ไปกินข้าวไป กินข้าวไป ปลาทูเบิดมือละเข่ง ปลาทูเบิดมื้อละเข่งพี่น้อง นั่งเสริมเย็นนั่งเอาลมนั่งรับลมธรรมชาติพี่น้องช่วงบ่ายๆแลงๆจั่งซี้มันร้อน ว่าให้มันแดดอ่อนๆยายบลว่าสิไปตัดไหลข้างสระ ไปตัดไหลข้างสระมาตาก เฮ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดคลิปออกไป ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ FC บางคนก็ว่ายายเอ้ยดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะยายมีบ้านอยู่มีที่นามีที่ทำมาหากิน บางคนก็ว่าข้อยแฮ่งบ่ทันมีหยังยายเอ้ยว่าซั้น หาเงินส่งลูกเรียนสั่วสิเรียนจบตัวผู้เดียวคือกันยายจั่งซั้นจั่งซี้นะก็คือเราก็ ถ่ายทอดแชร์ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนกันไปเนาะว่าผู้ใด ชีวิตการเป็นอยู่เป็นจั่งใดจั่งใด ก็คือสิบ่แตกต่างกันปานใดดอกพี่น้อง เราบ่มีผู้นำ เราบ่มีผู้พาเฮ็ดเราบ่มี ช้างเท้าหน้าก็ว่าได้เนาะ ก็เลยเปรียบเสมือนกับว่าเราต้องเป็นทั้งช้างเท้าหน้าและเท้าหลัง <laughs> ต้องย่างไปด้วยขาของตัวเองจั่งซี้นะพี่น้อง เว้าไปแล้วก็ถ้าแม่น พ่อใหญ่เลายังบ่ทันเสีย ชีวิตยายบลก็สิบ่ได้ลำบากคักปานนี้ดอกพี่น้อง ถึงลำบาก ก็ลำบากด้วยแบบว่า ด้วยที่เราก็ทำ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราจั่งซี้ แต่การจุนเจือเรื่องเงินเรื่องทองอิหยังซี้ก็คือตกลงกับเลาแล้ว เลาก็ว่าเลาสิ ส่งที่นาเนาะที่ว่ายายอุบลผ่อนนากับพี่สาวอยู่เนี่ยก็สิส่งที่นาช่วยเดือนละ4,000เนี่ย เลาก็สิรับผิดชอบเอง แล้วเงินให้พ่อใช้เดือนละ3,000เลาก็สิรับผิดชอบเองซี้นะการกินอยู่เรา มีหยังก็กินนำกันไปอิหยังซี้บ้านบ่ต้องเช่าจั่งซี้ซื้อแต่แนวอยู่แนวกินอิหยังมาจั่งซี้ค่าน้ำค่าไฟก็เดือนบ่ถึงพันสองพันจั่งซี้น่ะพี่น้อง คือวางแผนกันไว้แล้วแต่ว่ามันไปบ่ถึงฝั่งถึงฝันถึงฝั่งเพราะว่าเลามาเสียก่อน แต่ยายบลอยากเว้าเรื่อง ความประทับใจ ความประทับใจที่เลามีให้เราพี่น้อง ถึงว่าช่วงระยะเวลาหนึ่ง เสี้ยวระยะเวลาหนึ่งที่เราอยู่นำกันกับเลามา ก็คือมันมีความทรงจำดีๆเฮ็ดให้เรามีความสุข หนึ่งล่ะนะคะตอนนั้น ปี เข้าปีที่สอง ที่สองที่สามนี่ล่ะ ยายอุบล ไปตรวจซีสต์อยู่นม เพราะว่าเราจับเห็นพี่น้อง คลำเห็นก็เลยให้เลาจับเบิ่ง ก็เลยปรึกษากัน บัดนี้คือความกังวลของเลาอะ มากกว่าเราอีก ความกังวล ความแบบว่าเป็นกังวลแทนเราอะ ยิ่งกว่าตัวเรา ยิ่งกว่าตัวเราอีก ปานว่าเลาเป็นเองเดะพี่น้อง หั้นล่ะยายอุบลเลยประทับใจ เลาสิเคี่ยวเราตลอดว่า ยูสิปล่อยไว้บ่ได้นะคะ ยูต้องไปหาหมอ ยูต้องไปให้หมอตรวจ ก็เลยบอกว่า มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเดะ ค่ารถค่าลา ไปในเมืองเนาะ เข้าไปในเมืองภูเก็ตมันก็ต้องเหมารถจั่งซี้นะพี่น้อง เหมาแท็กซี่ไปกลับก็ 1,000 แล้วจั่งซี้นะ บัดนี้เลาก็ว่าบ่เป็นหยัง ฉันสิออกให้เอง ขอให้แต่ยูไปรักษา ฉันบ่อยากให้ยูเป็นหยังไป ถ้ายูเป็นหยังไปฉันสิอยู่จั่งใด อันนี้คือแบบว่าความเป็นห่วงเป็นใยของเลาเนาะ ซึ่งเฮ็ดให้เราประทับใจหลายพี่น้อง บัดนี้เราก็ตกลงว่าสิไปหาหมอ สิไปให้หมอตรวจเบิ่ง คือเลาดีใจหลายพี่น้อง ดีใจว่าเราสิไปหาหมอ เลาตื่นแต่ดึกเลย โทรหาแท็กซี่ โทรหาแท็กซี่ประจำที่เคยไปรับไปส่งอะ ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5 พากันอาบน้ำ ลุกมากินกาแฟ ลุกมากินอาหารว่าง 6 โมงเช้ารถแท็กซี่มารับอยู่หน้าบ้าน พาเราไปพี่น้อง ไปโรงบาลวชิระเนาะ เขาเห็นฝรั่งมา เห็นฝรั่งเข้าไปในโรงบาลน่ะ พวกแผนก พวกฝ่ายต้อนรับอิหยังซี้ เขาสิฟ้าวมา take care เดะพี่น้อง มีหยังให้ฉันช่วยบ่อิหยังซี้นะ เขาก็สิมา take care มาถาม บัดพอเลาบอกว่าฉันบ่ได้เป็นหยัง ฉันพา lady ของฉันมาพบแพทย์ พบหมอ เขาหนีเลยพี่น้อง เขาฮอดบ่มาใกล้เรา เขาปล่อยให้เราไปหา อั่น เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังเอง ยายอุบลก็ไป เลาก็พาไปเนาะ ไปนั่งท่าเราสั่วสิแล้วแต่ละขั้นตอนเช็กประวัติ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สั่วสิแล้ว สั่วสิได้ตรวจ บัดนี้ตรวจก็เป็นขั้นตอนอีก เลาก็นั่งท่าไปแต่ 6 โมงเช้าจนว่า 4 โมงแลงพี่น้อง ยายอุบลก็ห่วงย้านเลาหิวเลาหยังเนาะ เลาก็เอาขนมปัง อั่น พายสับปะรดน่ะแหม อั่น พายสับปะรดไปนำ แล้วก็ยายอุบลก็เอานมเอาหยังใส่ไปนำ ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันสิพาไปกินอาหารอยู่ร้านสหกรณ์อยู่ในโรงบาลไปบ่ เลาบ่ บ่เป็นหยัง ฉันบ่เป็นหยัง ขอให้ยูได้ตรวจ ได้รู้อิหยังซี้นะ เลาก็ท่า เลาก็ท่าให้หมอเอิ้นหมอหยัง คือเบิดมื้อเบิดวันเลาก็นั่งท่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง นั่งท่าแบบกระวนกระวายอยากให้เราได้ตรวจ อยากให้เราได้รู้ บัดนี้ตรวจหมอเขาก็บ่ได้ตรวจแล้วเที่ยเดียวเดะ เขาก็บ่ได้ตรวจแล้วเที่ยเดียว เขาก็ให้เรามาเอกซเรย์อีกเที่ยหนึ่งจั่งซี้นะ มื้อนั้นก็บ่เสร็จกลับมา4 โมงแลง กลับมา4 โมงแลง เหมือนกับว่าแบบว่าคือเราไปเบิดมื้อเบิดวันเนาะมันก็เมื่อยมันเพลียน่ะพี่น้องมาฮอดเลาก็อาบน้ำ เลาก็กินเบียร์ขวดหนึ่งแล้วก็เข้านอน พอตื่นมาเกือบเที่ยงคืนคือปกติแล้วเลาก็สินอนกลางวันกลางคืนเลาก็สิลุกมา เบิ่งดูหนังฟังเพลงมาเฮ็ดงานของเลาอิหยังซี้นะ บัดพอถึงมื้อนัดอีกนะถึงมื้อนัดอีกก็ไปเอกซเรย์อีก นะก็ไปเอกซเรย์แล้วก็ไปอีกนะคะพี่น้องแล้วก็ไปเป็นหมู่อีก คือไปเอกซเรย์ไปอัลตราซาวด์ไปหยังหลายๆอย่างอะที่เขาเฮ็ดเกี่ยวกับนมน่ะเนาะ ที่ว่าเขาตรวจซีสต์ตรวจหามะเร็งมะนมมะเร็งเต้านมอะพี่น้อง เลาก็ไปนำคือเก่า แบบว่าเลาเป็นกังวลเลาว่าเพื่อนของเลาอะ เสียชีวิตเพราะเป็นมะเร็งเต้านมเยอะแล้วก็ญาติของเลาก็ตายญ้อนอันนี้ก็หลายจั่งซี้นะ เลาก็เลยบอกว่า ฉันบ่อยากให้ยูเป็นคือเขา ฉันบ่อยากเห็นคนที่ฉันรัก ต้องจากฉันไปอีกคนถ้าเธอเป็นหยังฉันสิอยู่จั่งใดจั่งใดยูก็ต้องบ่ตายจั่งใดยูก็ต้อง รักษาอิหยังซี้นะถ้ามันเป็นจั่งซี้นะเลาก็กังวลล่ะพี่น้อง พอถึงมื้อนัดไปอัลตราซาวด์ไปเอกซเรย์อีกเลาก็ โทรหาหมออีกพี่น้องเลาก็พาเราไป อีกคือเก่า ก็ไปนั่งท่าหมออยู่คือเก่า พออัลตราซาวด์แล้วเอกซเรย์แล้ว เขาก็ให้กลับบ้าน ก็โดยที่บ่ได้รู้ผลในมื้อนั้นนะอันอิหยังเขาเอิ้นอิหยังเกาะมันบ่แม่นเอกซเรย์ธรรมดาอันเขาเอิ้นอิหยังเกาะ ยายบลก็ อธิบายบ่ถูกเนาะถ้าเอกซเรย์นี่ก็คือมันจะเห็นแผ่นฟิล์มออกมาในมื้อนั้นอยู่แต่ว่าเขาก็บ่ได้บอกแล้วมันสิเฮ็ดอีกขั้นตอนอีกอันหนึ่งเขาเอิ้นอิหยังหรอกคือเฮ็ด อันเขาเอาเข้าไปในห้องแล้วเขาก็ เอาเครื่องอันนั้นมาใส่กับนมเราอะพี่น้อง บีบนมเราแล้วเขาก็จะเบิ่งอัน เขาก็จะเบิ่งอันนั้นแล้วเขาก็สิถ่ายจั่งซี้แคปแล้วก็เอาไปให้หมอจั่งซี้นะ แล้วก็หมอก็เอามาอัลตราซาวด์อีกอัลตราซาวด์นี่ยายบลรู้อยู่กับเอกซเรย์นี่ยายบลรู้อยู่ หั้นล่ะบัดนี้พี่น้อง ก็พอเฮ็ดตรงนั้นก็ยังบ่รู้ผลนะก็เขาก็ให้กลับมาอีกเขาก็อาทิตย์หลังเขาก็นัดไปอีกใหม่ นัดไปฟังผลนะคะ3ครั้ง ที่นัดไปฟังผลแล้วก็ไปอีกพี่น้องไปก็พากันไปนั่ง ท่า ไปนั่งท่าจนถึงบัตรถึงคิวเราเขาก็เอิ้นเข้าไป เว้าอาการให้ฟังอธิบายอาการให้ฟัง เอาแผ่นเอกซเรย์มาให้เบิ่งอิหยังซี้นะก็มาชี้แจงให้อันนั้น บัดนี้ก็เลย พอ พอหมอมาบอก ให้เราเข้าไปเพิ่นก็อธิบายให้เราฟัง บัดนี้ ก็ดีใจแหล้วเนาะหมอก็บอกว่าบ่เป็นหยังก็บ่ดีก็ คือออกมา แล้วก็มาบอกให้เลาฟังเลาก็ถามคือเลานั่งท่าอยู่หน้าห้อง นั่งท่าอยู่หน้าห้องนี่เลาก็ คือกังวลกระวายอะกระวนกระวายพอเห็นเราออกมาเลาก็ถามว่าหมอบอกอยู่ว่าจั่งใด หมอบอกอยู่ว่าจั่งใดอยู่บ่ได้เป็นแม่นบ่ เลาก็ถามแบบกระตือรือร้นน่ะพี่น้อง กระวนกระวายกระตือรือร้นยายบลก็เลยบอกว่า หมอบอกว่าฉันบ่ได้เป็น มะเร็ง บ่ได้เป็นมะเร็งโอ๊ยเลาแบบ ดีใจคักเลาเฮ็ดเจ้เลาเฮ็ดจั่งซี้เลยเดะพี่น้องเจ้เลาเฮ็ดจั่งซี้เลยแบบ ยายอุบลเห็นเลยว่าเลาอะคือเลาดีใจแรงดีใจกว่าตัวของเราอีกพี่น้อง เลาก็กลับมาฮอดบ้าน เลาก็บอกว่าเดี๋ยวมื้อนี้ฉันสิเลี้ยงฉลอง อันที่อยู่บ่ได้เป็นโรคร้ายอิหยังซี้นะเลา ก็ คือแบบว่าอยาก เอาใจเราอยาก ให้กำลังใจเราจั่งซี้น่ะพี่น้อง หั้นล่ะยายบลก็ ประทับใจนะคะซึ่งมันผิดกับคนไทย คือสามีเก่าของยายบลนี่จะบ่ได้เป็นแบบนั้นเดะพี่น้อง เราสิเป็นหยังนี่ บ่เคยสนใจ บ่เคยว่าสิถามไถ่บ่เคย ถามอยู่แต่ก็บ่เคยได้ใส่ใจคักปานนั้นนะคะมึงเป็นหลายมึงก็ไปหาหมอ ถ้าเรา เป็นบ่หลายเราก็กินหวานกินยาเรามีการมีงานเราก็ฝืนลุกขึ้นไปเฮ็ดงาน หาใส่ปากใส่ท้องเบิ่งลูกเบิ่งเต้า ตอนนั้น ไปใช้ชีวิตโรงงานนี่เนาะกับพ่อเด็กน้อยนี่กับสามีเก่านี่โอ้หลายปีพี่น้องหลายปี แล้ว ซึ่งเขาเฮ็ดให้เรานี่คือความประทับใจมันน้อย มันน้อยกว่าความเจ็บปวด เราเป็นหยังบ่ใคร่สนใจ แล้วเวลาเขาเลิกงานมา เวลาเขาเลิกงานมา เราไปเฮ็ดงานเขาเข้ากะกลางคืนเราเข้ากะกลางวัน เขาเลิกงานมายามมื้อเช้า เขาบางมื้อเขาก็ทะเลถลาย พาลูกน้องเข้าร้านคาราโอเกะเงินทองมีเท่าใดกินเบิดเมามา คือความรับผิดชอบบ่มีพี่น้องความรับผิดชอบน้อยมาก พอยายบุญมาอยู่กับพ่อใหญ่นี่คือแบบว่า มันประทับใจ แล้วมันแตกต่าง แตกต่างนะคะ ถึงเพิ่นสิบ่ร่ำรวยถึงเพิ่นสิบ่ได้ ให้เงินเราเป็นกอบเป็นกำ แต่ความรู้สึกดีๆการ take care การเอาใจใส่ มันโอเคกว่ากันหลายพี่น้อง นั่นล่ะยายบลก็เลยแบบว่าประทับใจนะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องเก่าเล่าสู่กันฟังพี่น้อง เรื่องเก่าเล่าสู่กันฟัง หลายๆอย่างนะคะ แล้วถามว่ามีบ่ความที่เพิ่นเฮ็ดให้เราบ่พอใจ ก็มีแหน่นะคะ เดี๋ยวว่างๆยายบลสิเว้าสู่ฟังว่า มีแนวใดที่เลาเฮ็ดให้เราแบบว่าบ่พอใจนะคะ เดี๋ยวยายบลสิเว้าสู่ฟังดอก คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อันตื่นขึ้นมาแบบสะลึมสะลือเทิงตาก็บวม ตาบวมตาฟางเบิดพี่น้อง นอนหัวก็ตื่น ยายบลก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตาม ชีวิตบ้านๆบ่มีหยังดอก ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ